ยังอยู่ร้านเจ๊หนึ่งซา,ต,าตัมป่าน,นะครับทุกคนมาดูยำจับโบของเนะจ๊หนึ่งนะอกานี่ยำจับโบของเจ๊หนึ่งองโอ้อนี่นี่เป็นกะละมังเลยทุกคน,นโอ้โหกี่อย่างวัตถุดิบเนี่ยสิบสี่อ่ะสอย่างย้อนยำไม่ใช่ยกร้านใช่ไหมอ๋อนี่คือยำยกร้านพันห้าทุกคนแต่ว่าวัตถุดิบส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 ี่อย่างแล้วมีหัวกระสุนด้วยนะอ่าโหแปลกจดยอดเลยชิ้นนี้ ถ้าใครมีกำลังซื้อก็สามารถสั่งได้นะทุกคนนี่ผมว่ากินคนเดียวไม่หมดแน่นอนมันต้องกินสักสี่ห้าคนเนาะนี่ครับโอ้แสดงว่าคนที่สั่งนี้เขาเขาน่าจะกินประจำนะขอบครับหน้าหลังด้วยแล้วคนนี้ยำเป็นไหมไม่เป็นก็โตแล้วนะครับนี่ลูกสองคนธุรกิจครอบครัวเนาะใช่ธุรกิจครอบครัว ด้ยเลอไแต่ว่าไม่ใช่ใช้ฟรีนะเขาก็ต้องให้ตังแหละใช่ไหมล่ะให้ให้คาแรงเด็กเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวจะหาว่าแม่แม่โหดมากกว่าคแรงกินมากกว่าค่าแรงทุกคนเด็กก็กินเยอะนะยังไม่ยังไม่จบแล้วเนี่ยยังทำอีกใส่ครบแล้ว สำหรับออนไลน์รอบวันที่20นะครับลูกค้าสามารถพัดเหตุพักลายมาได้นะครับเดี๋ยวมาดูติดการกี่โดดติดกันมันให้หมดใช่ไข่แดงไข่ไข่ยู่มาผมเรียกผิดแป๊บนึงหมดไข่มาแล้วทุกคนนี่ยังไม่จบนะพี่ใส่เข้าไปนี่มันจะเต็มกระมังเลยเรากเขียนไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องแม็กซ์10ล้น14อย่างทุกคนมันจบจะล้นเอาวนั่นน่ะโอ้มีไข่ ก็เนี่พี่โจถือกล้องก็ใส่เยอะนิดนึงฮะใส่ที่หน้ามาหรือว่าปกติใส่ปกติอ๋อปกติก็จะเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้ว่าถือกล้องมาแล้วจะต้องใส่อย่างนี้อย่างนี้นะดูดูทุกคนดูโอ้โหยกร้านนี่ยกร้านจริงๆริร้านจริงๆ เยอะมากเลยยังไม่หมดอีกโ oh, อ,อ้มาอีกเออดึ่งมาหมดแล้วมาอีกนี่เป็นไงแน,น่นแน่นแน่นโอ้โหหมดยังยังยังมีออ้มีอิซซมมอนอีก <c oughs> โอ้โหมีซัมอนอสดอีกงึ้นไฟลายนะก็